อันนี้โลโก้เกมใช่ไหม ดาเนดันเด ดาเดดุน โอ้ มันถึงเวลาแล้วล่ะ เวลาผ่านไปอย่างไวเลยนะเนี่ยเมื่อเราอยู่คนเดียวอ่ะ
เสร็จยังกูเสร็จแล้ว
ถึงเวลา ทำความสะอาดบ้านแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าแม่ของฉันส่งข้อความมานะ
อุ้ย
ส่งข้อความให้แม่
อุ้ย
อย่าลืมนะลูก พ่อจะไปพักผ่อนสามวัน
แพ้กระจก
ไม่ต้องกลัวครับแม่
อ๋อกดกดหนึ่งกดหนึ่งนี่ไง
ผมอยู่ได้
อ้าวมึงมึงกดแล้วเหรอ
แต่เอริก้าทำตัวแปลกมากเลยอ่ะ ผมเห็นเธอ มองผมออกจากหน้าต่างอ่ะ รู้สึกว่ามันแปลกๆไงครับไม่รู้แม่
ต้องกดแปลยังไงอ่ะ
แปลกเหรอ ใช่ ผมคิดว่ามัน ไม่เหมาะนะ อย่าพูดเรื่องเธอให้แม่ได้ยิน โอเคครับแม่ ผมรู้สึกว่าเหมือนเธอ
มึงแปลตรงไหนของมึงอ่ะ
ไม่ค่อยมีความสุขเลยอ่ะ ขอโทษนะลูกที่ มันไม่ได้ ตามที่ลูกต้องการน่ะ แต่ก็นะอย่าลืมทำความสะอาดบ้าน ขณะที่พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วอย่าจัดปาร์ตี้นะ โอเคครับแม่ผมรู้แล้ว มันยากนะที่จะอยู่บ้านตามลำพังอ่ะ ไม่เป็นไรครับแม่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก เอาล่ะอย่าลืมเก็บบ้านด้วยรักลูกนะจากแม่
ไป
ฉันคงทำความสะอาดบ้านนะ
ไปทำบ้าน
โอเค
ก็มันบอกให้ไปทำการบ้าน
ทำการบ้านเหรอ
เออ
อ้าวไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเหรอ
อยู่ข้างบน
เอริก้านี่เหมือนจะเป็นเพื่อนบ้านนะ
ใช่มันบอกว่าจ้องอะไรเราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
นี่ให้กล้องการบ้าน
อ๋อไม่ไม่ไอ้เหี้ยมึงรีบจังอะกูยังไม่อ่านข้อความเลย
<laughs> กูคิดว่ามันเป็นคนละอันได้
มึงกูอ่านข้อความแปลเนื้อเรื่องก่อนได้ไหม
ยีเฮ้ย
มันให้มึงทำงานบ้านถูกแล้ว
ก่อนแล้วเราค่อยเคลียร์นี่ไงเอริก้ากล้อง
เพื่อนบ้าน เฮ้ย
ขอโทษนะฉันไม่สามารถออกไปกับเธอได้ตอนนี้ ทำไมล่ะ นายเกลียดฉันเหรอหรือว่าอะไร
นี่เพื่อนบ้านไม่มีอะไร เอริก้า มันเป็นแฟนเก่าเราแน่เลย
เออใช่แฟนเก่าแฟนเก่าใช่
ขอโทษ ฉันไม่สามารถออกจากบ้านได้วันนี้
อ้าวกูเพิ่ง <chuckles> กูเพิ่งพูดไปตะกี้
โอเคโอเคโทษเธอเธอ ฉันขอโทษนะแต่ว่าฉันอยู่บ้านคนเดียว ฉันขอโทษเอริก้าโอเคแล้วไว้เจอกันนะ
ฉันฉันออกไปไม่ได้จริงๆฉันขอโทษ
คืออยากอยู่กับแฟนอะแต่ว่านี่ไม่ได้
เออ
ทำไมเอริก้าถึงส่งข้อความมาฉันตอนดึกนะ ทำไมถึงไม่รอพรุ่งนี้
อ่ะมึงแปลมึงหัวคลิปอะมึงแปลเดี๋ยวกูฟัง
อันนี้แม่ทักมาแล้วแม่บอกว่า
แต่มึงอ่านให้จบคนดีของเอริก้ามึงรีบไปไหนอะ
เอริก้าหมดแล้วเอริก้าคือไม่ไม่ใช่อดีตแฟนแต่แค่ว่าเหมือนอยากอยู่ด้วยกัน เป็น
มันคืออดีตแฟนไอ้สัตว์
อะไรเหรอ
แฟนเก่า
บิลลี่คุณไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ ความรักของเราอ๋อก็คือยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไอ้เหี้ยในเรื่องมึงไวจังวะมึงให้กูอ่านก่อนดิไอ้เย็ดแม่
<laughs> We will we have to do the choice.
แม่ทักมาว่า อย่าลืมเก็บบ้านอ่ะอย่าลืมทำความบ้านสวัสดี ลืมถามว่าจะเริ่มซักผ้าหรือยังเห็นไหมบอกแล้วทำทำงานบ้าน
อะไรของไม่ไม่กูรู้ว่านั้นแต่มันไอ้ quest ตอนแรกมันให้เราทำการบ้านก่อน
อ๋อเหรอ
เออเอามึงพูดคำของแม่ใหม่ดิมึงแปลดีๆดิ
โอเค ตอนนี้แม่บอกว่า โทษที
เอาตั้งแต่อันแรก
อย่าลืมซักผ้าอันบนเลยเหรอ
อันแรก เอออย่าลืมล่ะ แม่กับพ่อไป
พ่อจะไปพักผ่อนสามวัน
ไป เออไปเที่ยวสามวัน
ฉันคือเอริก้าทำตัวแปลกๆมากนะโอ้ยแล้วมึงจะสวนทำเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่เหรอผมจำได้ อ่าอ่าแปลแปลอ่ะ
เอริก้าทำตัวแปลกมากครับแม่ ผมเห็นเธอจ้องมองผมเนี่ยที่หน้าต่าง เธอรู้สึกว่า เธอไม่อยากออกไปข้างนอกอะไรวะ
<laughs> นี่กูเอง ผม saw her looking ไอ้อะไร <chuckles> ผมเห็นเอริก้ามองผมที่นอกหน้าต่างอ่ะ เวนเอ้ยตอนผมบอกเธอว่าไม่สามารถไปข้างนอกกับเธอได้ แปลกมาก จริงแม่ อ่ะมึงไปต่อดิ
ผมคิดว่า ผมกับเอริก้าคงไม่เหมาะสมกัน แต่ลูกควรพูดคุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ผมจะพูดครับแม่เดี๋ยวผมจะคุยกับเธอ ผมรู้สึกว่า ผมจะบอกเลิกเธอแล้วกลัวเธอจะไม่มีความสุข แม่เข้าใจที่ลูกจะ ได้ผลลัพธ์ที่มันไม่หอมหวานสักเท่าไหร่แต่ก็อย่าลืมทำการบ้าน
อ่ะมึงแปลของแม่เดี๋ยวเอ้ยกูแปลของแม่มึงแปลของพ่อ
และจัดปาร์ตี้ โอเคครับแม่ผมรู้แล้ว โอเคว่าแม่ให้ไปซักผ้าตอนนี้แล้วเดี๋ยวต่อไปมึงค่อยแปลของแม่เดี๋ยวกูแปลของกูเอง
เออ
โอเคไปซักผ้า
Also don't forget about your homework tonight <laughs> ทำการบ้าน
เอาเสื้อผ้าไปซัก ไอ้เหี้ยเสื้อผ้าเยอะจังอะ
เออไม่คิดจะทำเองเลยวะ
แล้วเสื้อเดียวกันหมดทุกบ้านเลยนะ เฮ้ยนี่ประตูโอ้ห้องน้ำ
ฮะ
อะไรกูไม่เห็น
<chuckles>
มันอยู่ฝั่งนู้นไอ้เหี้ย
แล้วกูก็
เฮ้
<chuckles>
ย
เฮ้ย อะไร
เมื่อกี้ใครไม่รู้อ่ะ
มีคนเปล่า ใช่เปล่า เห็นเปล่า กูเห็นแวบ ๆ
เออกูเนี่ยเห็นชัดๆ
<chuckles> แล้ว แล้วกูกดข้ามมาสักพักหนึ่ง กูก็งงอยู่อะไรวะ
เดี๋ยวกำลังปั่นผ้าน่าจะมีโทรศัพท์เข้ามาอีกใครเข้ามาใครเขาเปิดใครเคาะประตูอ่ะใครนะที่เข้ามากดกิ่งเวลาแบบนี้น่ะอันนี้ประตูหลังบ้าน <laughs> มึงต้องไปหน้าบ้าน
<chuckles>
ตรวจสอบว่าใครกดระฆังกดกระดิ่งนั่นแหละ
อืม อากล้อง กล้องมึงดูอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกด กูขออ่าน มันบอก Open the package our love can never end ผมว่าความรักของเราจะไม่จบลงหรอกนะ
ไหน ความรักของเราไม่สามารถสิ้นสุด
ความรักของพวกเราจะไม่จบหรอก
เออ
มึงนี่แปล
คุณ
ตรงตัวมากเลย
แกไม่สามารถหลบหนีจากฉันได้หรอกนะ
เอริกามา
อะไรเอริก้าต้องทิ้งไว้ให้ผมแน่ๆเลยคือเธอต้องการอะไรอ่ะเราเลิกกันไปแล้วนี่เธอจะไล่ตามฉันทำไม
อ๋อ อ๋อ มันต้องการรู้ เอ๊ย เอริก้าต้องการอยากรู้ทุกอย่างเลยอะ มันทำให้ตัว
อ๋อ
ตัวเรา ตัวเราแบบ
คือแบบว่าเราเลิกกับเขาเพราะว่าเหมือนว่าเราเข้ากันไม่ได้แล้วก็เราทำให้เอริก้าเสียใจมาก
รำคาญ You can't just get away from me that easily.
ๆมันคืออะไรอ่ะมีดไงมึงทำไมมึงโง่ขนาดนี้มันมาจากชั้นบนของพ่อแม่อ้าวแปลว่ามันได้ยินเสียงอะไรข้างบนน่ะดิ
ใช่ ก็เอริก้ามัน
รีบ
stalk เราทุกอย่างเลย
รีบขึ้นไปดูมันใช่เอริก้าหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเว้ย
แล้วเราไม่ปิดประตูเหรอวะกล้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดไปเลย
อุ๊ย เห็นเปล่า?
ไม่เห็นไม่ทัน
กูเห็นนะ
โดดลงไปกูโดดลงไปจะบ้าเหรอ
จะบ้าแล้วเนี่ย เนี่ย ๆ กูเห็น กูเห็น ใช่ เป็นผู้หญิงใส่เสื้อเขียว
สตีฟ
<chuckles> ไม่ใช่ ๆ
บางทีรู้สึกว่าเหมือนเห็นบางสิ่งบางอย่างกูเห็นเต็มเต็มตาด้วยเฮียกูบอกเลย
มันบอกให้เราล็อก มันบอกให้เราไปล็อกประตูเพื่อน
ไอ้เฮียแล้วเมื่อกี้กูเปิดโล่งโจ้งเลย
<chuckles>
แป๊บนึงแป๊บนึงปิดก่อนล็อกไงอ่ะ
มันล็อกไงวะ
เอ้า
ล็อก all door อ๋อ มันต้องทุบ ทุกประตู ทุกบานกล้อง
อ๋อแล้วมันวับมันวับมันวับเรากลับมา
อ้าวอ๋อโอ้โฮกูต้อง เทสด้วยเหรอเนี่ย
เขาบอกคงรู้ว่าไอ้เฮียมึงเปิดเล่นหมดแล้วมึงมึงกลับมามึงกลับมาเลย
เดี๋ยวกูล็อกหน้าบ้านแล้วกัน กูว่ามันเข้ามาในบ้านแล้วว่ะ
เหลืออีกห้องหนึ่งอ่ะ เอ้าเหี้ยไปตรงนั้นไงอะ
เราต้องเปิดอันนี้
นี่ตรงนี้เต้ประตูรถยนต์
ร่วง เฮ้ยมีปืนอีกแล้วเหรอ เฮ้ย
กูไม่ได้ทำนะกูยืนอยู่นี้แต่กูไม่ได้ทำนะ
บันไดร่วง <chuckles> ไป
ปิดประตู ปิดทุกบานโอเคจะได้รู้ว่าเราปิดทุกบานจริงๆนะ
ปิดแล้วมันไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยวะ ไปมันบอกให้ไปทำงานบ้านให้เสร็จ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรตกใจชิบหาย
มีมีมี ทำการบ้าน
เนี่ยหน้ากล้องมึงกด
ไม่แต่เมื่อกี้มันมีคนปิดปิดปิดประตูก่อน มันมึงไม่ใช่คนแล้วไอ้เหี้ยถ้ามึงอยู่มุมมันมันมันมามุมนี้ใช่แล้วมันก็ฟึบเข้าไปอ่ะคือมันไม่ใช่คนแล้ว
ไอ้มันมันมันเล่นในมุมมองผู้หญิงไงว่ามัน stalk เราตลอด
ไม่แต่เราเป็นผู้ชายนี่
ผู้หญิงเอลิก้าไอ้ห่าหมายถึงเอลิก้า
ไม่เราเป็นผู้ชายแต่เอลิก้าคือผู้หญิงใครเคาะประตูอะติ
ไม่ใช่ไง
ใครมันเคาะประตูอีกแล้ววะก็ไม่ได้สั่งพิซซ่านะเว้ย
เออคุณ
ถ้าฮัทอะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อะก็ไม่ได้สั่งนะ
อย่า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  อย่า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 
มันบอกให้เราส่องส่องส่อง มันไกลเกินอะ
มึงอย่าแปลตรงตัวดีชิบหาย เรื่องมันชักจะไปใหญ่แล้วเนาะ Maybe มันมันอาจจะไม่ใช่เธอ should be too paranoid แปลว่าอะไรวะ
กู แปลตรงตัวไม่เท่าไหร่มึงแปลเพอร์เจอร์อะ
ไม่ กูแปลมึงต้องดูอะ
นี่ไงมีรถมาจอดมีรถมาจอด จำป้ายทะเบียนตี้จำป้ายทะเบียนเห็นเลขป้ายทะเบียนปะ
กล้อง ไม่เห็นไอ้ห่าเฮ้ยไอ้กล้อง
ใครลื่นกล้วยอ่ะ มึงลื่นกล้วย
<chuckles> ไอ้ห่า เราต้องเปิดว่ะกล้อง
เปิดหรอมันไม่
มึงเปิดนะมึงเปิดมึงเปิด แม่งเปิดเพลงมาแต่ไกลเลย
อ่ากูสั่งพิซซ่าไว้เองเห็นปะพิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
อ้าวพิซซ่าจริงเลย
กูบอกแล้วพิซซ่าฮัทพิซซ่าเหรอ เอ๊ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ป่ะครับ
แปลก กูว่าแปลกๆกล้องมึงดูตาไอ้นี่ด้วย
เเติมกัญชามา เอ้า คุยกับพนักงานพิซซ่า อ่า
เฮ้ยพวกนาย กว่าพวกนายจะมาเปิดเกิดอะไรขึ้นไหม เย้
มันไม่ใช่เรื่องของมึงอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของ
<laughs> โอเคไอเด็กเวน เอาพิซซ่าไปซะหน้าเปปเปอโรนีอันเนี้ยของมึงหรือเปล่า อ่า
มัน
เดี๋ยวดูก่อนนะเช็คโทรศัพท์ก่อน มันถูกจ่ายเงินแล้วหรือยังอ่ะ
มันจ่ายหรือยัง
อ่าจ่ายแล้วโอเคเอามาเลย เรียกมาเลย
เฮ้ยมันจะไม่มียาหรอกวะ
เสร็จแล้วเปิด พี เอส ห้า เล่นกัน
หึ
อ๋อเราคิดว่าเอริก้าซื้อมาให้เราเพื่อที่แบบว่า
<chuckles> ไอ้เหี้ยไอ้พิซซ่าไอ้พิซซ่าแม่งเอาคืนว่ะ
จะให้เรา แบบมาออกเดทแบบกินข้าวกับเธออะไรเงี้ย
อะไรแตง ไม่มันต้องให้มันอยากให้เราไปเดทกับมันอีกรอบไง
ไม่มีเคล็ดลับหรอก
แต่ขอคืนดีประมาณเนี้ย เข้าแล้วปิดประตูกล้องเข้าแล้วล็อกประตู
เนี่ยเราได้พิซซ่าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมประตูต้องเปิดอ่ะ
คือ คือเอริก้ามันอยากออกเดทกับเราเว้ย แล้วก็เลยซื้อพิซซ่ามาให้เรากินเหมือนออกเดทอะนะอะเรากินกันสองคน
มึงแปลล้อเล่นหรือแปลจริงๆเนี่ย
จริงจริง แต่พนักงานส่งพิซซ่ามันไม่สนใจหรอกเพราะว่ามันต้องการให้เรารับพิซซ่า
เดี๋ยวมึงเอาดีๆมึงแปลเล่นหรือแปลจริงๆมึงมึงเรื่องเดียวกับกู
กิน จริง เรื่องเดียวกัน เนี่ยกินพิซซ่า งำหืมเปปเปอโรนีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าแปลกๆอ่ะว่าบางอย่างแน่เลย
อือหืออร่อยโคตร หืมอย่างซิ่ง
บางอย่างแน่เลยว่ะ เฮ้ยอ่านข้อความแม่ดิฮะ
โทษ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 แม่ทักมา
กูก็ ถึงตรงไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไง อ๋อแม่ไอ้นี่แน่เลยแม่ซื้อให้
ไอ้เฮียแล้วมึงบอกมึงจะอ่านไอ้สัตว์
อะไรอะไร
เอาเฮียแล้วเงียบทำเฮียอะไรอ่ะ
ถึงไหนแล้วถึงไหน
โอเคเดี๋ยวกูอ่านกูอ่านกูอ่านเอง
ถึงไหนแล้ววะ
นี่บิลลี่แม่ขอโทษนะที่ลืมบอกลูกอ่ะแต่ว่าแม่สั่งพิซซ่าให้ลูกกินอ่ะ
เออ
แม่รักลูกนะอ๋อโอเคครับแม่ คนทำพิซซ่าทำให้ผมกลัวแต่ขอบคุณครับแม่ผมรักแม่นะ เอริก้าทักมาตี้อ่านเลยเอริก้า
มาวางอะไรก็
อ๋อไม่เราทักไปนี่หว่า เอ้ยไม่ใช่
ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ตี้
เธอปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวได้แล้วโอเค
เอริก้าส่ง
เธอแปลกมาก
มึงฟังกูก่อนดิ
อะไรวะ
เอริก้ามาส่งของขวัญมาให้เราดูในโรงรถ แล้วเราถึงพูดว่าทำ
เอออ่ะอ๋อมันมีอันนี้ใหม่แล้วมันขึ้นไอ้ข้อความอันนี้ใหม่ไงฮะ กูก็คิดว่าอันใหม่
เออ ฉันจะโทรหาตำรวจนะถ้าเธอยังไม่หยุดแบบเนี้ย
ตอนนี้เลิกสนใจฉันได้แล้วอย่างไรก็ตาม
เนี่ย เราพิมพ์ได้ไหมคุยไอสัตว์
ฉันบอกเธอไปแล้วนี่
ไปดูในโรงรถเหรอ
ไปดูที่โรงรถ
เธอจะไม่ทิ้งฉันไว้คนเดียวเลยเหรอแต่กูอยู่กับเพื่อนไง
ก็มึงแปลตรงตัวมาก มึงแปลอะไรของมึง
ต้องไปดูที่โรงรถ โรงรถแม่งตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่ใช่โรงรถเหรอ
นี่ไง นี่ไงโรงรถ อ๋ออย่าบอกว่าต้องอ้อม อ๋อนี่โอ้โหกูต้องรอ quest
ใครเปิดเพลงวะมึงปิดดิ
กูไปเปิดเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ห่าตกใจเลย
หัวพนักงานส่งพิซซ่างั้นเหรอ
ใช่
คือ
ที่ได้เลยที่ถ้าการ์ด
นี่คือหัว
มึงสะดุ้งมากูสะดุ้งเลย
ต้องโทรหาตำรวจตอนนี้เลย แบตนี่เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่
ไหนอะต้องโทรไงอะ
ต้องไปที่โทรศัพท์บ้านอุ้ย
เฮ้ย
ไฟดับ Holy shit เอริก้าเหรอ เธอนี่มันโรคจิตจริงๆ
ยิ้มเออมันเจ็ด
คือเปิดตัวออกบ้านเลยได้ปะ
นี่ไงโทรศัพท์บ้าน
ไม่ใช่หน้ากาก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไง เดี๋ยว text message นี่ไงเอริก้า นั่นเธอเอ้ยนั่นนายเหรอ เธอพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะเอริก้า มันไม่ตลกนะ ฉันจะโทรหาตำรวจแล้วนะ เธอไปไกลแล้วเธอบ้าไปแล้ว
ชอบตรงกับว่าแบบ เธอไปไกลแล้วอ่ะแบบแล้วแบบพยายามพลิกกลับมาว่าเอ้ยเธอบ้านะ
ฉันเห็นบางคนนั่นบิลลี่เหรอ ขอร้องอะไรเอริก้า แค่ปล่อยฉันไปเฮ้ยกูว่า เอริก้าไม่ได้ทำแน่เลยเออ
มันไม่ใช่เอริก้าหรอก ไม่แต่เอริก้ามันบอกให้ดูในโรงรถแต่มันเจอหัวพิซซ่าเอริก้านี่แหละ
ไม่มันอาจจะมันมีของขวัญนี่ไงแล้วแบบไอ้บิลลี่มันอาจจะไอ้นี่
เอริเอริก้านี่แหละ
คิดหลายๆมุมเลยดิวะ
เนี่ยมันไม่มีผู้หญิงคนอื่นที่จะได้ครอบครองคุณนอกจากฉัน ถ้าฉันไม่สามารถมีคุณได้ใครก็ไม่สามารถมีมึงได้
โนวัน มึงแปลดีๆที่กล้องไอ้ห่า
เอ้ากูเรียว เนี่ยเอ้ยทำไงดีอะพิมพ์กลับไปได้ไหมอีหน้าหี
เอ้ยเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านทักมา
เพื่อนบ้านทักมา อะฮึมอะฮึม
เดี๋ยวกูแปลของตัวละครแล้วกันมึงแปลของเพื่อนบ้านไป
ไอ้เหี้ยมันเป็นภาษาอังกฤษอะดิ
มึงมึงแปลไอ้ชิบหายตอนเนี้ย เอาเร็วๆแปลมา
เหมือน เหมือนเห็นคนอยู่รอบๆบ้าน
เฮ้ย
อ่าคุณอยู่บ้านหรือเปล่า ฉัน
กูยังอ่านไอ้นี่ไม่เสร็จเลยฮะ
เหมือนเห็นใคร เดินอยู่รอบบ้านคุณอ่ะ มีคนเข้าบ้านติ มันให้เราไปซ่อน
ยังไงล่ะขอบคุณมาก ตอนไหนอะกล้องเฮ้ยกล้องกล้อง
ไปซ่อนไปซ่อนไป
กล้อง กล้องมึงจะปิดประตู มึงปิดประตูพ่อมึง มึงปิดประตูพ่อมึงเลย
ที่มึงโดนเหรอ
มึงปิดประตูอันหน้ากูไอ้ชิบหาย
โทรหาตำรวจโทรหาตำรวจ
อ่ะกูดูมึงอยู่กูดูมึงอยู่
ไอ้เหี้ยนี่โง่นะเปิดประตูไม่เป็นนะโง่เนาะ
มึงปิดประตู
แล้วกูต้องรอนานแค่ไหนอะถึงจะเอาชีวิตรอดไปได้เพื่อนบ้านน่าจะโทรเรียกตำรวจให้อยู่ ผมหวังว่าอย่างนั้นนะ จะแอบใต้เตียง แอบในตะกร้า อุ๊ยบั๊ก ไอ้เหี้ยแล้วจะไปไงมันให้กูไปตรงนู้นน่ะกูตายเนี่ยกูเปิดแล้วกูตายเนี่ย เออ